ท่านลุง มันคำรามด้วย
เจ้าใช่ไหมที่ผมฟัง พวกปีศาจ พวกสัตว์นรก พวกเดรัจฉาน ฆ่าคน มันเป็นร้อยเป็นพันปี เจ้าบอกมาว่าเจ้ามีกันกี่คน ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าพวกอสูร เจ้ามีกันมากี่ สัตว์เดรัจฉาน ข้าถามเจ้าบอกเขามา
มีกี่ตัวท่าน
หัวหน้าเจ้าอยู่ไหน บอกข้ามาเดี๋ยวนี้
ลุงมันคำรามใหญ่นะเนี่ย สวัสดีครับผมก็สวัสดีลุงป้านาแล้วก็ PFC ที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่กับคนอื่นคนไกลที่ไหนนะพี่ๆนะก็อยู่กับนี่เลยนะครับผมท่านลุงนะพี่ๆนะก็คือว่าวันนี้ผมได้แวะไปยังเมืองลับแลนะแล้วก็ได้มากับท่านลุงนะท่านลุงวันนี้อยากมาพิสูจน์นะมานั่งห้างกับผมนะพี่ๆนะก็ยังไงก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์ให้กับท่านลุงด้วยนะพี่ๆนะวันนี้ท่านลุงก็น่าจะกำลังทำสมาธิอยู่นะครับพี่ๆนะก็ วันนี้ผมจะพาท่านลุงมานั่งห้างที่นี่นะซึ่งที่นี่ผมมานั่งเนี่ยผมไม่เคยพลาดที่จะเจอเลยนะพี่ๆนะก็วันนี้หวังว่าจะมีอะไรเนี่ย มาโดนบันดาลใจให้กับ ท่านลุงหน่อยนะพี่ๆนะ โอเค ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะพี่ๆนะ ไปกันเลยดีกว่าไป โอเคนะครับพี่ๆนะก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มเศษๆนะพี่ๆนะ
แค่มันก็จะสัมผัสได้นะ
มีอะไรเหรอครับท่านลุง
มันก็รู้สึกเมื่อยตาม แขนขานะ
เมื่อยตามแขนขา
สัญญาณนี้รู้สึกว่าจะเป็นสัญญาณชาวปฏิปตองนะ
คืออะไรเหรอท่านลุง
เป็นชาวข้ามแดน ไอ้พวกนี้ สามารถ ฆ่าคนอย่างโหดร้ายซาดิส เจ้าพาข้ามาที่ไหนกันเนี่ย
ก็ผมก็พาท่านลุงมานั่งห้างเนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้มาหลายวันเลยนะพี่ๆนะดูที่ก่อไฟผมดิพังยับเยินหมดเลยนะ มันได้มาหลายวัน
ชาวปฏิปตองเนี่ย ในเรื่องราวในตำนาน มันเคยมีอยู่จริง และบางคนก็ไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง
ท่าน
แต่
ลุงกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยผมงงมากเลยท่านลุง
เป็นชนเผ่าที่ น่าสะพรึงกลัว
ท่านลุงเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ อะไรบาร์ตี้บาตองอะไรของเขาก็ไม่รู้นะท่านลุง
แค่หัวหน้ามันยกมือแค่ข้างเดียว และ ล็อกเป้าเอาหาคนที่จะถูกสังหาร พวกมันก็จะวิ่งเข้าอย่างซาดิสแล้วฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆ
ท่านลุงได้ยินไหม เฮ้ย
ข้าสัมผัสได้ตั้งแต่แรกแล้วเจ้าได้
เหมือนผมจะได้ยินเสียงแบบว่าคล้ายๆแบบผิวปากสักอย่างหนึ่งนะ
มันอยู่รอบๆตัวเรา
ท่านลุงสัมผัสอะไรได้เหรอท่านลุง
เจ้าสงสัยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ทำไมลมพัดแปลกๆวะดูดิพี่ๆดูใบไม้
มันอยู่ข้างๆมันอยู่รอบๆเจ้าได้ เงียบๆ
ครับท่านลุง คล้ายๆว่ามีเสียงเดินนะ คล้ายๆมีเสียงเดินรอบๆห้างนะ
ถ้าเจออะไรอย่าตอบโต้ ห้ามตอบโต้เด็ดขาด
พี่ๆผมไม่เคยมา
ห้ามตอบโต้เด็ดขาด
แล้วก็เจอ
ถ้ามันทักห้ามตอบโต้
ผมไม่เคยมาแล้วก็เจอ
ข้าจะจัดการเอง
สถานที่เนี่ย
ชาวปฏิบัติต้องเนี่ย
ของแรงขนาดนี้นะพี่ๆนะตอนนี้มีทั้งลม มีทั้งเสียงเดินมีทั้งกลิ่นนะ แล้วก็มีเสียงแบบผิวปากด้วยนะพี่ๆนะ ตอนนี้ท่านลุงไม่ให้ผมทักนะผมก็จะไม่ทักนะตอนนี้นะพี่ๆนะ ดูท่านลุงนะ เขาถืออะไรไว้ในมือโน้นด้วยนะ
เสียงแบบนี้ใช่ชาวปฏิปตองไหม โผล่ตัวมาเถอะ ข้าสัมผัสได้ว่าเจ้าอยู่แถวนี้ จะอยู่ใต้ล่างใช่หรือไม่ หากว่าใช่ให้โผล่ตัวออกมาเดี๋ยวนี้
ชาวปฏิปตองอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ ผมไม่เคย ได้ยินนะพี่ๆแต่ถ้าลุงเขาพูดออกมานะ
ไอ้พวกนี้มันจะใส่ ไอ้พวกนี้ มันมักจะแบงไกลคนที่เราอยากจะเห็นหรืออยากจะนึกถึงเป็นคนแรก
ท่านลุง
แต่จริงๆแล้วอ่ะ
บาตี้บาตองเนี่ยมันคืออะไรเหรอท่านลุงแถวบ้านผมเนี่ย ถ้านั่งห้างเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นเสือสมิงกันทั้งนั้นนะไม่มีหรอกนะบาตี้บาตองอะไรของท่านลุงนั่นน่ะ
มันเป็นปีศาจหรืออสูร ที่สามารถแบ่งกายได้เป็นลายยาว มีความเชื่อทุกอย่าง ออกมาแล้วสินะ เจ้าชาวบดีปะตอง
เฮ้ย
เฮ้ย มันใช่ท่านสอนใช่หรือไม่ ท่านสอน ใช่ท่านสอนไหม นั่นเจ้าดานั่นท่านสอนนี่
ใช่ครับท่านสอน
ท่านสอน
เฮ้ย
ท่านสอน
ท่านลุงท่านลุง ท่านลุงอย่าไป
อะไรของเจ้าเนี่ยเจ้าดานั่นท่านสอนนะ
ไม่ใช่ท่านสอน
ข้านี่แหละท่านสอน
น่า เสียงก็เหมือนด้วย ข้าจะลงไป
ไม่ได้ท่านลุงอย่าลงไปเด็ดขาด กลับมา กลับไปนั่งเลย นั่ง
ทำไมให้ท่านลุงลงมาหาข้าไม่ได้เหรอเจ้าดา
ท่านสอนใช่ท่านหรือไม่
ท่านลุง
ข้านี่แหละสอน
โอ้
เห็นไหมเจ้าดา ท่านสอน
เจ้าได้
ท่านลุง
จะไปหลอกท่านลุงทำไมล่ะ
ผมไม่ได้เคยหลอกท่านลุงเลยนะท่านลุงท่านลุงคิดดีๆก่อนนะตอนนี้ผมเราอยู่กันท่ามกลางป่าเราอยู่กันบนห้างท่านสอนจะมาได้ยังไงคิดดีๆก่อนก่อนจะลงไปคิดดีๆก่อนท่านลุง
ข้านี่แหละท่านสอน
อย่าลงเชื่อใครบนห้างเนี่ยห้ามลงมันคือกฎ เข้าใจไหม
ทำไมหน้าเจ้าถึงเหมือนท่านสอนขนาดนี้นะ
ก็ข้านี่แหละท่านสอน
แล้วทำไมเสียงเจ้าถึงเหมือน
ข้าก็บอกแล้วไงข้านี่แหละท่านสอน
เจ้าได้ยินไหม เจ้าเชื่อไหมว่าเป็นท่านสอนข้าจะลงไป
อย่าลงผมบอกว่าไม่ใช่ท่านสอนท่านลุง
เจ้าได้อย่างห้ามข้า
อย่าท่านลุง ผมบอกท่านลุงแล้วอย่าลงไป
เห็นท่านลุงวันนั้นขอข้านี่ แต่ท่านลุงลงมาหาข้าข้าจะยอมตกลง
เฮ้ย
ท่านลุงว่าไงล่ะ
เห็นไหมท่านสอน
มันรู้เรื่อง
ใช่แน่ๆ
มันรู้เรื่องได้ไงวะ ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ท่านลุง ท่านลุงเยอะ
ข้านี่แหละสอนเจ้าได้จะไปหลอกท่านลุงทำไมล่ะ
ถ้าใช่ท่านสอนจริง เจ้าช่วยบอกได้ไหมว่า คนที่ข้าอยากให้เจ้า ทำลายคำสาปชื่ออะไร เจ้าตอบสิ ตอบได้ ตอบมาสิ
ก็ลูกท่านไง
ลูกคนไหน
ลูกสาวท่านนั่นแหละ
ลูกสาวใคร
ก็ลูกสาวท่านไง
และชื่ออะไร
ดีมือ
เอา เฮ้ย
เชื่อข้ายังล่ะข้าเองสอน
รู้
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเป็นท่านสอนจริงๆเจ้าดา
ลงมาเถอะท่านลุง
ท่านลุงยาท่านลุงยา
เจ้าได้จะไปห้ามท่านลุงทำไมล่ะ
ยา ท่านลุงยา ยาโอ๊ยอย่าลงไป
เจ้าดา
น้ำมนต์อยู่ไหนท่านลุงน้ำมนต์อยู่ไหน ท่านลุง
มัน
น้ำมนต์นะน้ำมนต์
เขารู้สึกว่ามีอะไรบังตาเขา เขารู้สึกว่ามีอะไรบังตาเขาอยู่
ท่านลุง
น้ำมนต์อยู่ไหน น้ำมนต์อยู่ไหน
ฮะ
น้ำมนต์อยู่ไหนล่ะ
ตัวเข้ามาวะ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะกระจ่างเองท่านลุง ผมว่าอย่าลงเลยนะ ผมมีน้ำมนต์อยู่ ท่านลุงอย่าลง
เอาไหมครับ เอาไหมครับ
อย่าลงนะอย่างนั้นผมขอนะท่านลุงอย่าลงนะทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างเอง
เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ใช้ท่านสอนหรือชาวปฏิบัติตอง
ข้านี่แหละท่านสอนท่านลุง ท่านจะระแวงข้าทำไม ข้าก็จำชื่อของลูกสาวท่านได้นี่ เพราะว่าท่านลงมาคุยกับข้าเถอะ
จะได้
ท่านลุงดูดีๆนะมันไม่มีเงานะท่านลุง มันน่าคิดนะท่านลุงว่าใช่หรือไม่ใช่อยู่ท่านลุงจะลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาทำไง ท่านลุง
ข้าจะลองของ เจ้าอย่าเพิ่งห้ามข้า
ลงไปทำไมท่านลุงอย่าลงไป
เจ้า
อย่าลงไปผมบอกอย่าลงไป
ข้าจะลองของเจ้าได้เจ้าปล่อยข้าเถอะ
ลองของอะไรลองของอะไร ฮะ
ข้าอยากจะรู้
พูดกับผมก็ลองของอะไร
ข้าอยากจะรู้ว่านี่คือเจ้า
ฮะ
ท่านสอนหรือว่าเป็นชาวปฏิบัติตองกันแน่ ข้าจะพิสูจน์
ชาวบาตีบอตองที่ท่านบอกเนี่ย มันคือสมิงนะรู้เปล่า
มัน
นี่ไม่ใช่ของเล่นเลยนะท่าน
ถ้ามันเป็นสมิงจริง ข้าเอานี่มาด้วย เอามาจาก10 ป่าช้าเลยนะ
ที่ผมเคยได้มาจากท่านแม่ก็แบบนี้ที่ท่านแม่ให้ผม
ข้าจะไปลองของหน่อยเจ้าไม่ต้องห่วงข้า ถ้าข้าเป็นอะไร เขาว่าข้าไม่เป็นหรอก <laughs> ข้าจะไปลองของ
ผมแล้วแต่ท่านนะ นี่ท่านลุงลงไปนะพี่ๆนะเขาอยากจะลองไปลองของนะพี่ๆนะ
ท่านลุงเขาว่าท่านวางก่อนเถอะ
เจ้าเป็นชาวปฏิบัติตองใช่หรือไม่
ข้านั่นแหละท่านสอน ข้าเองแล้วข้าจำชื่อลูกสาวท่านได้นี่
ลูกสาวข้า
เขาว่าท่านอย่าเพิ่งเข้ามาเถอะถือว่าข้าขอละ
เจ้ากลัวใช่หรือไม่ เจ้ากลัวเหรอ ฮะเจ้ากลัวไอ้สิ่งที่อยู่มือข้าเหรอ
ข้าไม่ได้กลัวหรอกกลิ่นมันแรงเฉยๆเขาว่าท่านทิ้งไว้เถอะ แล้วเรื่องเอ้ย
เอ้าเจ้าจะกรีดทำไมอ่ะ ฮะ ท่านสอน
เขาบอกให้ท่านวางดีๆนะท่าน
ท่านจะกรีดทำไมอ่ะในเมื่ออยู่ใกล้อ่ะ
ก็ข้าบอกแล้วไงว่ากลิ่นมันแรงข้าไม่ชอบ
รู้ไหมว่าไอ้เจ้าเก็บ10 ป่าช้าเนี่ย มันไม่มีกลิ่น กับผู้บริสุทธิ์ ไอ้เจ้าได้กลิ่นได้ยังไงแสดงว่าเจ้าเป็นชาวปฏิบัติตองใช่ไหม
บาตีบาตองอะไร ท่านบ้าหรือเปล่าข้าไม่รู้จัก
ข้ามองข้าก็รู้แล้ว
เขาว่าท่านวางเถอะ
ข้าสัมผัสถึงได้
ท่านอย่ามากล่าวหาข้า เขาว่าท่านทิ้งไปเถอะ แล้วก็มาคุยกับข้าดีๆ
เจ้ากำลังล่อข้าอยู่ใช่ไหม ข้าไม่หลงกลหรอก เจ้าจะหนีข้าไปไหน ท่านสอน
ท่านลุงท่านลุง ท่านลุงอย่าไปเข้าไปใกล้ขนาดนั้นท่านลุง
ตามมาสิ มึงก็ได้
อย่าตามไป ท่านลุงลองของพอแล้วท่านลุง
พวกมึงกูเหรอ
ท่านลุง
สอน
ท่านลุง เฮกกี้
จะได้เจ้าไม่ต้องกลัว
เฮกกี้บอเจ๊ ท่านลุงลองของพอแล้วมั้งท่านลุง
เจ้าคนนี้เป็นชาวบาดีบะตองจริงๆ
มาดีปะต้องอะไร อย่ามั่ว
จะเป็นปีศาจใช่ไหม ที่เขาลือกัน จะได้จะไม่ต้องกลัวนะ ในเมื่อเข้ามาที่นี่ ข้าไม่คิดที่จะกลัวอะไร แต่ข้าไม่ได้จำเป็นที่จะลองของอะไรด้วย เข้ามาเพื่ออยากจะรู้ว่าชาวบดีบะตองเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่กันอีกไหม เพราะมันเป็นปีศาจ ว่าชาวลับแล
พี่ๆนะ
ผู้บรรพบุรุษ
สิ่งที่ท่านลุงพูดถึง
ได้เล่าเรื่องนี้มาตลอด
บาตีบาตองเนี่ยผมคิดว่
จนมาถึงรุ่นข้าข้าไม่เคยเห็นมาก่อน และนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็น
าจะเป็นเรื่องของเสือสมิงนะพี่ๆนะ ผมคิดว่าเป็นเสือสมิงแน่ๆสิ่งที่ท่านลุงเรียกว่า
กลิ่นนี้
บาตีบาตองอะ
เหมือนที่ตระกูลของข้าได้บอกเอาไว้เลย เป็นกลิ่น ที่เหม็นคาว ดังอย่างกลิ่นเลือด
เหม็นสาบท่านลุง เหม็นสาบเหม็นคาวหมดแล้วแหละ มันสามารถที่
เหม็นเน่า
จะทำให้เราไม่เห็นได้นะแต่มันไม่
ดูจากมือ
สามารถที่จะหลบ กลบกลิ่นมันตัวของมันได้นะไอ้พวกเนี้ยกลิ่นมันสาบ
แต่ดูจากแขนขาเจ้าก็รู้แล้ว เจ้าไม่ต้องห่วง ใครอยู่นี่เจ้าดา
พอเถอะท่านลุงขึ้นมาเถอะ
เจ้าเอ้ย จะเป็นก็ต้อง เจ้าหมอบลงไป
ท่านลุง คุยกับข้าดีๆเถอะ
ท่านลุง มันคำรามด้วยนี่
เจ้าใช่ไหมที่ผมต้อง พวกปีศาจ พวกสัตว์นรก พวกเดรัจฉาน ฆ่าคน มันเป็นร้อยเป็นพันปี เจ้าบอกมาว่าเจ้ามีกันกี่คน ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าพวกอสูร เจ้ามีกันมากี่ สัตว์เดรัจฉาน ข้าถามเจ้าบอกเขามา
มีกี่ตัวท่าน
หัวหน้าเจ้าอยู่ไหน บอกข้ามาเดี๋ยวนี้
ลุงมันคำรามใหญ่นะเนี่ย แสดงว่าของในมือท่านลุงเนี่ยแรงมากๆเลยนะพี่ๆนะ
เฮ้ย เจ้าบอกมา เร็วๆ ไม่งั้นข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่ ข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าแหละ เจ้าเป็นอสูร บอกมาเดี๋ยวนี้ จะให้เวลาเจ้า เอาเลยเจ้านะ เจ้าอยากจะทำอะไรกับมัน ก็ทำมันเลย
ผมไม่อยากทำอะไรผมแค่ ท่านลุงบอกอยากพิสูจน์ไม่ใช่เหรอผมก็จะพามาให้ท่านลุงพิสูจน์แล้วไงว่า ไอ้สมิงเนี่ยมันมีอยู่จริง
ใช่
ท่านลุงขึ้นมาเถอะ
มันสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้
ผมกลัวท่านลุงจะเป็นอันตรายท่านลุงขึ้นมาเถอะ
ที่เจ้าบอกว่าเสือสมิงใช่ไหมที่เจ้าหมายถึงอะ
ใช่แล้วท่านลุงเรียกมันว่าบาติบาตองอะไรเนี่ย
มันมีทุกอย่างเสือสมิง ผีต่างๆ เจ้าเคยได้ยินเรื่องราวที่คน ก่อนที่จะไหว้เทวดาเขาต้องไหว้ผีมาก่อนไหม เมื่อก่อนในสมัยอดีตกาล ทุกคนไม่ไหว้ทุกคนจะไหว้ผี และจะไม่เรียกว่าผีว่าเป็นพระพุทธหรืออะไรเด็ดขาดเราจะเรียกว่าการไหว้ผี แต่ ยุคผ่านมาเริ่มก้าวเข้ามาสู่ยุคใหม่ เราจะเรียกผีว่าพระ หรืออื่นๆ
ท่านลุง ท่านลุง
จะไม่ต้องมาเรียกข้า
ท่านไม่ต้องการความช่วยเหลือจากข้าแล้วเหรอ
ไอ้พวกเนี้ยมันจะปั่นหัวประสาท แล้วมันจะกล่อมด้วย
ข้าอุตส่าห์มาหาท่านลุง วันนั้นท่านลุงอุตส่าห์มาขอข้าอยู่เลย
ข้าไม่หลงกลเจ้าหรอก เจ้าดาเจ้าดูเอาไว้ พวกผีมันมีหลายแบบปฏิปตอง เป็นปีศาจ ที่คนเมืองลับแลเขาเรียกกัน และ ที่เจ้าเรียกเสือสมิงอะไรด้วย มันจะแยกกัน ออกมาเป็นหลายแบบ
โอเคผมรู้ละว่ามันแยกกันอะไรแบบท่านลุงขึ้นมาก่อนได้ไหมผมขอร้องละเดี๋ยวเป็นอันตรายอะไรอีก
ไปให้ไกลๆ ออกไป ไป
มันได้ไปแล้วจะได้ คงมาเสียเถอะ มันคงไม่กลับ
ผมไม่ลงหรอกท่านลุงขึ้นมาเถอะ มันยังมืดยังค่ำอยู่มันอันตราย ขึ้นมา
ทำไมลงกลัว
ผมรู้ท่านลุงไม่กลัวขึ้นมา
เพื่อความอุ่นใจเจ้าข้าจะขึ้นไป
ขึ้นมาเถอะ ก็พี่ๆครับ หลังจากที่ ท่านลุงนะ ได้ลงไปนะตอนนี้ก็ได้หายเงียบไปแล้วนะพี่ๆนะ
เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะมีข้า อยู่ข้างๆเจ้าจะได้
นี่มัน
ไอ้เรื่องแบบเนี้ย
อันนี้นี่มันเป็นสิ่งที่มันคล้ายๆกับสิ่งที่ท่านแม่ให้ผมเลยนะ เนี่ย ข้าขอดูหน่อยได้ไหมท่านลุง หรือว่ายกให้ผมดูหน่อยได้ไหม
จริงๆเราสามารถขังมันไว้ในนี้ได้
เขาเรียกว่าว่านใช่ไหมท่านลุงเนี่ย
ใช่แล้วเจ้าวาน
ว่านหรือว่าส่วนมากเนี่ยท่านแม่บอกว่าเอามาจากรากไม้ในป่าช้าใช่ไหม ดูกันใกล้ๆนะ
นี่คือป่าช้าที่10และไอ้คู่นี้คือป่าช้าที่7
ไหน
ไอ้คู่นี้คือป่าช้าที่7ส่วนนี้คือป่าช้าที่10
มีป่าช้าที่7มีป่าช้าที่10ด้วยไหม ไม่ธรรมดานะพี่ๆนะ
คงสงบแล้วล่ะเจ้าดา เรากลับกันเถอะ เรากลับกันเถอะเจ้าดา
ใจเย็นท่านลุง
มันคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ถ้าไม่เช้ากลับไม่ได้
เจ้ามีค่าเจ้าดา
ขอให้เช้ากูก็ไม่ให้มึงกลับหรอก
เจ้ายังไม่ไปอีกเหรอ ถ้าเจ้ายังไม่ไปเขาจะไม่ไว้ชีวิตพวกเจ้าอีกแล้ว
มึงก็ได้แค่มีของเชิงแล้วแหละ
เจ้าอย่าท้าทายเรียบอำนาจของข้านะ
<laughs> ถ้ามึงไม่มีอันนั้นมึงกล้าลงมาไหมล่ะ
มันท้าทายอำนาจข้า
อำนาจอะไรมึง ถ้ามึงไม่มีอันนั้น มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาไงดีเจ้าดา
ท่านลุงดูสถานการณ์ไปเรื่อยเถอะ
พวกอ่อนแอก็ทำตัวแบบนี้แหละ
ผมถึงบอกท่านลุงไงว่าต้องรอให้เช้าก่อน ถึงจะลงจากห้างได้ ท่านลุงเข้าใจผมนะ
ต่อให้เช้ากูก็ไม่ให้พวกมึงกลับ
งั้นข้าจะอยู่ถึงเช้าแล้วกัน แล้วดูว่าเจ้าจะรอไหวไหม ถ้าข้าปักไว้ตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะปลอดภัย เจ้าไม่ต้องกังวลเจ้าได้
กูไม่ให้พวกมึงกลับ กูจะเอาชีวิตพวกมึง